มีหลาย ๆ คนบอกนะครับว่าถ้าเกิดมาหน้าตาดีนะครับเกิดมาหล่อเกิดมาสวยนะครับใส่เสื้อผ้าอะไรก็ได้นะครับเพราะคุณจะเข้าไปกับทุก ๆ คนนะครับความจริงแล้วอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นทั้งหมดนะครับนะฮะถึงแม้ว่าแต่ละคนนะครับที่เกิดมาหล่อเกิดมาสวยนะครับนะแต่ถ้าว่าใส่เสื้อผ้าที่อาจจะไม่เหมาะกับบุคลิกภาพของตัวเองนะครับก็อาจจะทำให้ความหล่อความสวยของตัวเองนั้น ลดน้อยถอยลงก็เป็นไปได้นะครับนะฮะอย่างน้องจ่มจ้มคนนี้นะครับนะฮะโชคดีหลายอย่างนะครับเกิดมาเป็นคนหล่อนะครับแล้วก็ตัวสูงด้วยเสื้อผ้าที่ใส่นะครับก็อาจจะไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่ครับแต่ทางทีมงานและฝ่ายสไตลิสต์ของเรานะครับบอกว่าไม่ได้ครับต้องพิถีพิถันทุกขั้นตอนเหมือนกัน เพื่อให้ออกมาดีแล้วก็เหมาะสมกับจ่มจ้มมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับกับโจทย์เพลงเร็วนะครับที่จ่มจ้มได้รับครับนั่นก็คือเพลงเจริญเจริญครับต้นฉบับของพี่ก๊อตจักรพันธ์คอนบุรีธีรโชตินั่นเองซึ่งหลายๆคนรู้จักและก็เคยสนุกและก็เคยร้องเพลงนี้มาแล้วนะครับถึงคิวของจ่มจ้มนะครับที่ต้องร้องเพลงนี้บนเวทีการประกวดนะครับจ่มจ้มจะเลือกชุดไหนเอ๊ะต้องบอกว่าทีมงานจะเลือกชุดไหนให้จ่มจ้มจะเหมาะกว่านะครับที่คิดว่าจ่มจ้มใส่แล้วหล่อและก็เหมาะสมที่สุดครับฉะนั้นไปดูการ fitting เสื้อผ้าของจ่มจ้มกันดีกว่าครับ
คว้าไมค์มาโชว์สนับสนุนโดย คุณเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน Nature Gift Confirm
สวัสดีครับจ่มจ้ม KM4 ครับ วันนี้จ่มจ้มก็ได้มาที่ตึก GMM Grammy นะครับ เพื่อที่จะมาในรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์นะครับ มาถ่าย screen test นะครับกับเพื่อนๆทั้ง 5 คนนะครับผม วันนี้จ่มจ้มก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับที่ได้ มา screen test นะครับ เพราะว่ามีการ ลองชุดนะครับ แล้วก็ลอง ถ่ายภาพนิ่งแล้วก็ screen test นะครับตามบทเพลงนะครับ ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆนะครับ เพราะว่าได้ประสบการณ์และความรู้ด้วยครับ เพราะว่าพี่ๆทีมงานทุกคนก็คอยให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะครับ ตั้งใจทำงานเพื่อน้องๆทุกคนครับผม
เอายิ้ม นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ หนึ่งสอง ยิ้มยิ้มแบบเมื่อกี้ยิ้ม
เดินผ่านก็เห็น
โห แขนเนี่ยให้ยัดไหล่มันตกให้
แล้วบิดตัวจะได้เห็นเชฟนั้นด้านตรง ตาเหลือกแล้วยกหน้าขึ้นตามเหลือก
แล้วก้มหน้า ขอเต็มตัว ถอยหลังนิดนึงจ้อง
เป็นคาราบาวแดงมันก็โอเค มันเหมือนแบบว่ามัน test หลายอารมณ์
เอียงเอียงเอียงตัว เอียง
ฮัลโหล
เดินหน้านิดเดินหน้านิด เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าก้มหน้านิด ประมาณนี้
จับโบจับโบ
เอาไหมเหรอ
รู้สึกดิ โบเพื่อนจับไปแล้ว
โอเคโอเคครับ เปลี่ยนแนวมา เพราะหุ่นมันได้เลย เดี๋ยวใส่ก็ได้ เนี่ย
สอง หนึ่งสอง ยิ้ม มือสะบัดตรงแบบตรงตะกี้มืองอหนึ่ง หนึ่งสอง
กินดีอยู่ดีและขอให้มีโชค ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัย นอนหลับฝันดีมีตังใช้ จะทำอะไรให้เจริญเจริญ แม่ค้าที่ไม่โกงตาช่างให้ขายดีมีตังและนั่งนับกันเพลิน เจ้าหนี้ที่ไม่เคยหน้าเงินไม่คิดดอกเกินขอให้ได้เงินคืนข้าราชการที่ไม่ขอรับชันขอให้ทุกท่านน่ะเลื่อนขั้นสูงขึ้นคนดีที่ฟุบไม่ฟื้น ให้ดีขึ้นดีขึ้นเจริญเจริญอากินดีอยู่ดีและขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ เจ้านายที่เห็นใจลูกจ้างให้พ้นบุญนำทางและนั่งรับแต่เงิน แท็กซี่ที่มิเตอร์ไม่เกินไม่ชาร์จจนเพลินขอให้ได้เงินดีท่านผู้แทนที่ไม่ลืมชาวบ้านขอให้ทุกท่านเป็นรัฐมนตรี ทำดีขอให้ได้ดี ให้สุขีสุขีเจริญเจริญอากินดีอยู่ดีและขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ พวกหมอที่ไม่เคยเลี้ยงไข่ให้หมอรวยไวๆใครใครก็สรรเสริญคุณจ่าที่ไม่รับสวยเพลินขอให้บังเอิญได้ถูกลอตเตอรี่พนักงานที่ขยันซื่อสัตย์ขอให้บริษัทเพิ่มโบนัสทุกปี คนไหนที่ไม่ซื้อเทพี ให้โชคดีโชคดีและเจริญเจริญอากินดีอยู่ดีและขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ สรุปแล้วก็ขอให้ทุกท่านกุศลดลบันดาลให้สุขสันต์เพลิดเพลินขอให้ท่าน happy มีเงินคนที่ยังเดินขอให้มีเก๋งขี่หากใครยังไร้คู่ติดขัดขอให้ได้พิมพ์บัตรและแจกการ์ดปีนี้ยิ่งคนไหนที่ไม่ซื้อเทพี ให้โชคดีโชคดีและเจริญเจริญอากินดีอยู่ดีและขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญอากินดีอยู่ดีและขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญขอให้เจริญเจริญ อย่าลืมทำดีกันนะครับ
ร่วมเชียร์ร่วมโหวตให้พวกเขาได้ด้วยการส่ง SMS พิมพ์ KM ตามด้วยหมายเลขแล้วส่งมาที่ 4242889
หลายคนอาจจะยังคงติดภาพนะครับกับการแต่งกายของพี่ก๊อตจักรพันธ์อยู่นะครับนะฮะแบบนั้นเข้ามาเต็ม steam นะครับนะฮะแต่สำหรับการแข่งขันนะครับเราก็ต้องเลือกเสื้อผ้านะครับที่เหมาะกับวัยและก็เหมาะกับบุคลิกของผู้แข่งขันของเราด้วยนะครับอย่างจมๆนะครับปีนี้ยังไม่ครบ 20 เต็มเลยครับเพิ่งจะ19 หมาดๆนะครับนะฮะทางทีมงานและทีมสไตลิสต์ก็เลยลงความเห็นว่าเสื้อผ้าที่เหมาะกับพ่อหนุ่มวัยรุ่นแบบนี้ก็น่าจะมีสีสันที่ค่อนข้างจะสดใสนะครับแล้วก็มีความเป็นวัยรุ่นอยู่อย่างเต็มแบบสมบูรณ์แบบนะครับชุดที่ออกมาก็เลยอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่ยังไงล่ะครับแต่ต่อไปนะครับในโจทย์เพลงช้าแหละครับนะฮะสักคนที่เข้าใจนะครับผมว่ามันต้องเปลี่ยนแนวบ้างแหละครับแต่จะเปลี่ยนแนวไปแบบไหนนะครับผมเองยังบอกตอนนี้ไม่ได้ต้องรอให้คุณผู้ชมมาชมพร้อมๆกันในช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ กลับเข้าสู่คว้าไมค์คว้าแชมป์กับผมการขวัญเมืองกันต่อนะครับกับช่วงนี้ครับคว้าไมค์มาโชว์เบรกที่2นะครับต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าพ่อหนุ่มคนนี้ครับจ่มจ้ม KM4 นั้นนะครับเขาค่อนข้างจะมีทุนเดิมค่อนข้างจะดีนะครับนะฮะนอกจากจะมีรูปร่างหน้าตาที่ดีแล้วนะครับจ่มจ้มเองนะครับยังมีคนชอบแต่งตัวมาตั้งแต่เด็กๆนะครับนะฮะจะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่จ่มจ้มมาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับเขาจะเป็นคนที่แต่งตัวดีตลอดเลยนะครับจะต้องมีแจ็คเก็ตนะฮะเสื้อผ้าจะโทนสีต้อง match กันนะครับทั้งเสื้อทั้งกางเกงทั้งรองเท้านะครับเรียกว่าเขามีความชอบเป็นการส่วนตัวในเรื่องของการแต่งตัวอยู่แล้วครับพอมาถึงโจทย์ที่จะต้องให้จ่มจ้มนะครับไปทำการแต่งตัว fitting เสื้อผ้าเพื่อเหมาะกับเพลงที่ใช้ในการแข่งขันนะครับแหมงานนี้เข้าทางเขาเลยแหละครับนะฮะรู้สึกว่าจะกระตือรือร้นและคึกครื้นเป็นพิเศษนะครับกับการได้เปลี่ยนชุดนู้นทีชุดนี้ทีนะครับยังไม่หมดนะฮะขนาดว่าลองตัวเองเสร็จแล้วนะครับมีเวลาเหลือนี่ยังมีไปแย่เพื่อนๆไปแย่คนนู้นไปแย่คนนี้ไปแย่พี่กุ้งไปแย่พี่ปิ๊กอ่ะโอ้โหแย่คนนู้นคนนี้ไปหมดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นหนุ่มคนหนึ่งที่แบบอารมณ์ดีและก็มีความสุขกับการทำงานครับแต่ตอนนี้ต้องไปดูนะครับว่าไอ้โจทย์เพลงช้านะครับสักคนที่เข้าใจเนี่ยชุดไหนล่ะครับที่จะเหมาะกับผู้ชายคนนี้จ่มจ้ม KMC ไปชมภาพกันดูครับ
คว้าไมค์มาโชว์สนับสนุนโดย คุณเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน Nature Gift Confirm
วันนี้จ่มจ้มก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับที่ได้มา screen test นะครับเพราะว่ามีการลองชุดนะครับแล้วก็ถ่ายภาพนิ่งแล้วก็ screen test นะครับดีใจมากๆนะครับเพราะว่าได้ประสบการณ์และความรู้ด้วยครับแล้ววันนี้นะครับจ่มจ้มก็ได้มาพบกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทั้ง4คนนะครับก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้เจอกันมานานแล้วนะครับแต่เวลามาเจอกันก็ยังรู้สึกอบอุ่นเหมือนเดิมนะครับว่าเพราะว่าทุกคนนะครับให้เหมือนคอยให้กำลังใจซึ่งกันและกันคอยช่วยเหลือกันนะครับคอยแบบเวลามี screen test หรือมีอะไรเงี้ยครับทุกคนก็แบบช่วยกัน บิวนะครับให้ คนที่กำลังแสดงอยู่นะครับมีอารมณ์ร่วมตามไปด้วยนะครับทุกคนแบบน่ารักมากๆเลยนะครับแล้วก็มีน้ำใจด้วยครับครับแล้วผมเชื่อได้ว่าทุกคนนะครับในวันนี้นะครับไม่ได้มาแข่งขันหรือฆ่าฟันกันนะครับทุกคนมาด้วยใจมาด้วยเพราะรักในบทเสียงเพลงลูกทุ่งนะครับ ใจมันจำเธอไม่จาง
อะไรนะปิ๊ กเดินเข้ามาเนี่ยมันเยอะ
ปิดปากคุณได้ก็จะปิด
เดินเข้ามาบอกกล้องนะมันเยอะ บอกเขาว่ามันเยอะ
มันเยอะค่ะ
โต้มจริงเปล่าเยอะอะเยอะจริงเปล่า
มาก ลืมผมหรือยังครับแฟน เมื่อก่อนเคยฟังกันแน่น แฟนจ้าแฟนลืมผมหรือยัง
ยิ้มเลยยิ้ม
ไปก็ได้ตะวัน
เออมือแบบไหนที่เนี่ย
มีเสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมาย หวังกันมาก็หวังกันไป
มา ครับ เรียกเพลงไม่เข้าเลย เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย
ตรงนี้เหรอ
เอ๊ะ มือจับไมค์ดีกว่าถ้างั้น เออมือนั้นจับไมค์
ค่ะ พนักงานที่ติดต่อไอ้รถที่สนหนองแขมอะค่ะ
ยิ้ม แคบหน้า เออก้มหน้าเงี้ย เอียงตัวไปอีกเอียงตัวไปอีก อย่าแข็งอย่าแข็ง ทำแบบว่า
นึกเป็นทะเล
เนี่ยอย่างเงี้ย ทำไมห่างตัวนิดนึง ห่างตัวนิดนึง แล้วนะ
เดินไปเลย
อยู่ตรงเนี้ยนะ
อ้าวลองดูดิ นี่
แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาทำเป็น
เนี่ยแค่เราทำดิ มันเพลงคือสิ่งที่เรารักเนื้อเสียงเพลง มา เดี๋ยวเสียงก็ผิด
สำหรับวันนี้นะครับถามว่าชอบชุดใครบ้างนะครับผมตอบได้คำเดียวว่าชอบทุกคนครับแต่ที่สำคัญนะครับชอบพี่โบครับเพราะว่าพี่โบมีลายเสือดาวนะครับ <laughs> ซึ่งผมชอบครับเพราะว่าเวลาพี่โบใส่มาแล้วดูน่ารักดีนะครับส่วนปิ๊กก็ มาแบบมาเต็มเป็นเกล็ดปลาครับพี่กุ้งก็มาแนวเหมือนลูกทุ่งอีสานแบบสุดยอดครับวันนี้มาเต็มกันทุกคนนะครับส่วนลีเล้งก็อีกคนหนึ่งที่น่ารักครับแต่งตัวดีครับ แล้วส่วนจ่มจ้มนะครับวันนี้จ่มจ้มมาแนวนอน <laughs> เพราะว่า ล้อเล่นครับก็มาเต็มครับเพราะว่าพี่ๆสไตลิสต์ทุกคนก็แต่งตัวกันให้กับทุกคนแบบออกมาน่ารักกันทุกคนครับ และยังไงก็อย่าลืมติดตามชมว่าทุกคนจะออกมาสไตล์ไหนครับแต่ผมเชื่อมั่นได้ว่าทุกคนออกมาดีแน่นอนครับก็ยังไงก็ขอให้แฟนๆเพลงของคว้าไมค์คว้าแชมป์นะครับ เป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์ให้กับทั้ง5คนด้วยนะครับรวมทั้งจ่มจ้มนะครับฝากไว้ด้วยครับจ่มจ้ม KM4 นะครับยังไงช่วยกันโหวตด้วยครับ 4242889 แต่อย่าลืม KM4 นะครับ ขอบคุณครับ
หนุนตักฉันได้นะเธอ เมื่อเจอเรื่องทุกข์ใดใด ตักนี้ไม่มีเมื่อวานซ้ำเติมให้เธอร้องไห้ มีแต่กำลังใจ ให้เธอไว้สู้พรุ่งนี้ ฉันจะร้องเพลงเบาๆกล่อมเธอมันเคยทุกที ฉันยังรักเธอเสมอ ได้ยินอยู่นะคนดีหลับสนะแล้วผ่านคืนนี้ด้วยรักของเรา เกิดหนึ่งครั้งขอเพียงหนึ่งคน ที่เคียงข้างแทนที่เงาเป็นแดดอุ่นเมื่อยามเหน็บหนาวเป็นแสงดาวในคืนมืดมน ดังวันนี้ที่เรามีกัน ก้าวผ่านทุกความทุกข์ ทนท่ามกลางคนเป็นล้านคน สักคนเข้าใจก็พอ หัวใจต้องมีรวงรัง คุ้มกันให้ฟันหลบฝน เหนื่อยกายจากงานหนักเกินเหนื่อยใจจากคำของคนแค่กลับมาหนุนตักจนจน ทุกข์ในใจก็ได้บรรเทา เกิดหนึ่งครั้งขอเพียงหนึ่งคน ที่เคียงข้างแทนที่เงาเป็นแดดอุ่นเมื่อยามเหน็บหนาวเป็นแสงดาวในคืนมืดมน ดังวันนี้ที่เรามีกัน ก้าวผ่านทุกความทุกข์ ทนท่ามกลางคนเป็นล้านคน สักคนเข้าใจก็พอ รักเธอรัก เธอ รักเธอฉันรักเธอ รักเธอรัก เธอ รักเธอฉันรัก เธอ
ร่วมเชียร์ร่วมโหวตให้พวกเขาได้ด้วยการส่ง SMS พิมพ์ KM ตามด้วยหมายเลขแล้วส่งมาที่ 4242889
ความหล่อเหลาเอาการของจ่มจ้มนะครับผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ fitting screen test นะครับความหล่อก็มีผลนะครับนะฮะแต่เป็นผลทางด้านจิตใจครับแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับผลของการตัดสินขึ้นอยู่กับเสียงร้องและก็ความสามารถบนเวทีที่จะสามารถถ่ายทอดอารมณ์เพลงนะครับและความรู้สึกของการเป็นว่าที่ศิลปินออกมาได้มากน้อยเพียงใด ให้กรรมการนะครับได้เทคะแนนอย่างเต็มที่มากน้อยเท่าไหร่นะครับสัปดาห์หน้าคุณผู้ชมได้ชมภาพการแข่งขันของพวกเขาทั้ง 5 คนรวมถึงจ่มจ้มในวันนี้ด้วยนะครับพรุ่งนี้นะครับเราจะไปต่อกันที่คนสุดท้ายนะครับกับการ fitting screen เสื้อผ้านะครับนะฮะนั่นก็คือน้องโบ KM5 สาวหมอลำสำน้อยนั่นเองนะครับนะฮะโอ้โห น่ารักจริงๆเลยนะครับนะผมว่าเธอคนนี้นะครับน่ารักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็มีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับอย่างจากการที่เป็นบันทึกเสียงที่ผ่านมานะครับครูเตอร์นะครับถึงก็เอ่ยปากชมเลยนะครับว่าเธอนั้นมีเสียงที่เป็นเสน่ห์และเอกลักษณ์ของตัวเองมากๆเลยทีเดียวครับแต่เสื้อผ้านะครับที่ทางทีมงานของเรานะครับจะเตรียมให้กับเธอนั้นจะเป็นยังไงนั้นต้องติดตามในรายการของเราวันพรุ่งนี้ครับวันนี้การต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับสปอนเซอร์ทั้งหมดครับที่ทำให้เกิดกิจกรรมดีแบบนี้ให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ครับที่ไม่ปล่อยเวลาว่างให้เปล่าประโยชน์และก็มาสานฝันของตัวเองในการที่จะเป็นนักร้องได้มีอัลบั้มเดี่ยวเป็นของตัวเองมอบความสุขให้กับแฟนเพลงลูกทุ่งทั่วประเทศนะครับสปอนเซอร์ทั้ง3ท่านน่ารักจริงๆครับเริ่มด้วยท่านแรกเลยครับนั่นก็คือนี่เลยครับไบกอนขนม่วงกลิ่นดอกลาเวนเดอร์ครับตามติดมาด้วยรถจักรยานยนต์ Honda Wave 110i ใหม่ความสุขที่ใช่รอบๆตัวปิดท้ายลืมไม่ได้เลยนะครับนะฮะเจ้าของรถกระบะ Smart Cab มูลค่าเกือบ 800,000 บาทที่ส่งมอบให้กับ Champ of the Year นะครับนั่นก็คือกาแฟลดความอ้วน Nature Gift เรามีความสุขที่เห็นทุกคนมั่นใจขอบคุณทั้ง3สปอนเซอร์มากๆเลยทีเดียวครับเวลาของคว้าไมค์คว้าแชมป์หมดแล้วครับคุณผู้ชมครับนะฮะมันผ่านไปเร็วเสียเหลือเกินนะครับนะฮะเวลากล้องซูมเอามาเรื่อยๆนะครับเหมือนกับเราต้องจากกันไปเรื่อยๆแต่ไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เวลาเดิมเราจะ zoom in เข้ามาเรื่อยๆมาใกล้ชิดกันเหมือนเดิมเพราะที่นี่คือแฟนทีวีใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟนต้องแฟนทีวีและคว้าไมค์คว้าแชมป์ครับวันนี้การลาไปก่อนครับสวัสดีครับ